ผ่านช่วงหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์มาครบ เจ็ด วันนะครับ มาจับชีพจรโควิด สิบเก้า ดูเหมือนว่ามีสัญญาณที่ดีครับ เพราะว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อลดลงอย่างต่อเนื่อง เอาเฉพาะ อาร์ ที พี ซี อาร์ ตัวเลขวันนี้ต่ำที่สุดในรอบ หกสิบเก้า วัน แต่ตัวเลขผู้เสียชีวิตยังสูงอยู่ครับ สำหรับตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า วันนี้เพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ คน เป็นยอดต่ำกว่า สองหมื่น คน เป็นวันที่สองต่อเนื่องนะครับเช่นเดียวกับยอดผู้ติดเชื้อเข้าข่ายตรวจ เอ ที เค อีกกว่า หกพันเจ็ดร้อย คน รวมทั้งสองยอดอยู่ที่กว่า สองหมื่นหนึ่งพัน คนครับ ซึ่งเป็นยอดลดลงอย่างเห็นได้ชัด ขณะที่รายจังหวัดเหลือกรุงเทพมหานครที่ยอดติดเชื้อเกิน หนึ่งพัน คน ส่วนผู้หายป่วยวันนี้เพิ่มขึ้น สองหมื่นสามพัน กว่าคนครับ เหลือรักษาตัวในระบบกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน คน ในจำนวนนี้เป็นผู้ป่วยหนัก หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก คน ใส่ท่อช่วยหายใจ เก้าร้อยสาม คนอย่างไรก็ตามถึงยอดผู้ติดเชื้อผู้ป่วยหนักจะลดลงแต่ผู้เสียชีวิตยังถือว่าหนักเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มีผู้เสียชีวิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นกลุ่มเสี่ยงคือผู้สูงอายุและผู้ป่วย เจ็ด กลุ่มโรคเรื้อรัง ที่สำคัญก็คือจำนวนมากยังไม่ได้รับวัคซีนหรือได้รับวัคซีนไม่ครบครับสำหรับการฉีดวัคซีนล่าสุดเนี่ยก็คืบหน้าไปได้ไม่มากครับ โดยเฉพาะเข็มสามกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ลดความเจ็บป่วย ลดการเสียชีวิตอยู่ที่กว่า ยี่สิบห้า ล้านคนเท่านั้น คุณหมอเฉลิมชัยบุญยลีพันธ์รองประธานกรรมาธิการการสาธารณสุขวุฒิสภา บอกว่าวันนี้เริ่มเห็นสัญญาณขาลงชัดเจนครับ โดยพบติดเชื้อแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ต่ำสุดในรอบ หกสิบเก้า วัน นับจากวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ผู้ป่วยปอดอักเสบต่ำสุดในรอบ สิบแปด วัน และยอดนี้เกิดขึ้นหลังจากฉลองสงกรานต์มาแล้วครบ เจ็ด วันนะครับ ยกเว้นผู้เสียชีวิตที่ยังทรงตัวมากกว่า หนึ่งร้อย คนต่อวันเป็นวันที่ สิบหก ต่อเนื่องครับ ดังนั้นการฉีดวัคซีนเข็มสามให้กับกลุ่มเสี่ยง จึงเป็นตัวแปรสำคัญที่จะส่งผลต่อสถานการณ์โควิด สิบเก้า ครับ สอดคล้องกับข้อมูลของคุณหมอธีระวรธนารัตน์จากคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่พบจำนวนผู้เสียชีวิตสูงเป็นอันดับสองของโลกและเกือบหนึ่งในสามของเอเชีย คุณหมอย้ำว่าโควิดไม่กระจอก ไม่ใช่หวัดธรรมดา ไม่ควรด้อยค่าโรคโควิด สิบเก้า ต้องเน้นความปลอดภัย ลดความเสี่ยง ไม่ประมาท ยิ่งเมื่อจำเป็นต้องขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ยิ่งต้องย้ำให้ทุกคนตระหนัก ใช้ชีวิตบนความไม่ประมาท ป้องกันตัวเองอยู่เสมอครับ ไม่ติดเชื้อย่อมดีที่สุด ขณะที่นายกรัฐมนตรีเป็นห่วงผู้ป่วยปอดอักเสบ
คาดหวังไว้ก็คือเรามีการผ่อนคลายมาตรการ
ผู้ใส่ท่อช่วยหายใจ และจำนวนผู้เสียชีวิตที่เพิ่มขึ้นนะครับหลังพบว่าส่วนใหญ่ยังไม่ได้รับวัคซีน
ในการ เข้าประเทศนะในเรื่องประเทศของโปต่างๆแล้วก็
โดยเฉพาะเข็มสามกระตุ้นภูมิคุ้มกัน จึงขอให้เข้ารับการฉีดวัคซีนตามเกณฑ์โดยเร็ว เพื่อลดความรุนแรงและเสียชีวิตครับ
ค่ะ